จากผู้แข่งขันทั้ง สี่สิบห้า คนนะ อันนี้ก็เป็นเศษนะ ที่เกินมาแค่คนเดียว ทำไมคุณถึงไม่ไปต่อกับเพื่อนๆล่ะ
คือเจสเข้าใจว่าการตัดสินใจเนี่ยมันยาก โดยเฉพาะว่าเราอยู่กันเป็นทีม มันก็จะต้องมีคนไป อันนั้นมันก็เป็นการทำให้เกิดการพูดคุยหรือการทะเลาะอะไรที่มันอาจจะเกินเลยมากไป ดังนั้นก็ถ้าเป็นตัวเราออกมาเลยมันก็จะดีกว่า
อ่ะ
เพื่อประโยชน์ส่วนรวมค่ะ
โอ้ย สุดยอดมากครับ ก่อนที่เจสจะกลับบ้านไปนะ ผมมีของขวัญจะให้คุณนะครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อาจจะเป็นของรางวัลที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะครับ อ้าวเอามา เอาของมา มาแล้วอะไรอยู่ในนี้
อะไรอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
เดี๋ยว เปิดเลยดีกว่า ว่าเจสจะได้อะไรสามสองหนึ่ง สำหรับคนที่เสียสละนะ เจสได้บัตร skip ไปก่อนเลยโดยที่ไม่ต้องแข่ง รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมาก มันเป็นโอกาสที่ดีด้วยในการได้เห็นยูทูบเบอร์ไทยเนี่ย collab ยูทูบเบอร์ระดับโลกอย่าง Mister Beast
เราไปรอที่เกาะก่อนเลยนะครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้ผมก็ได้ให้เจสไปรอเพื่อนๆอยู่ที่ SPD Island เหลือผู้แข่งขันเพียง สี่สิบสี่ คน มาดูกันดีกว่าว่าจะมีผู้แข่งขันอีกกี่คนที่จะได้ไปเกาะ